นายณภัทรเคลื่อนไหวแล้วหลังใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อันฟอลโล่หมูพิมพกา กลายเป็นมหากาพย์มาสักระยะเมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่าง หมูพิมพกา อันฟอลโล่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แฟนของลูกชาย นายณภัทร และในเวลาต่อมาก็ดูเหมือนเรื่องราวจะใหญ่โตขึ้น เมื่อใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อันฟอลโล่แม่หมู พิมพกา คุณแม่ของแฟนหนุ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ แม่หมูพิมพกา ได้อันฟอลโล่ลูกชาย นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ไปก่อนหน้านี้ อีกทั้งแม่หมูพิมพกา ยังได้ลบภาพแฟนลูกชายออกจากไอจีอีกด้วย ท่ามกลางชาวเน็ตที่รอคอยคำตอบแท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต้องบอกว่าล่าสุด นายณภัทรนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังนางเอกสาว ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อันฟอลโล่แม่หมูพิมพกา โดยนายณภัทรนั้นได้โพสต์สตอรี่ลอยตัวเหนือดราม่า อัปเดตความคืบหน้าบ้านหลังใหม่ที่สร้างให้แม่หมูพิมพกา แต่ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงดราม่าดังกล่าวแต่อย่างใด